สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมบอนสีนะครับ มาอัปเดตราคาบอนสีกันนะครับ ที่สวนบอนสีโกศลนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ แต่บอนสีก็ยังสวยสดงดงามนะครับวันนี้ก็มา พาท่านผู้ชมนะครับ ชมบอนสีสวยๆกันนะครับ มาอัปเดตราคากันนะครับ ว่ามีชนิดใดบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ ตัวใหม่ด้วยนะครับ ไม้ตัวใหม่ มาไลฟ์ครั้งแรกนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ จะพามาพบกับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นขอเบอร์โทรติดต่อก่อนเลยครับ
0946569384 ค่ะ
ครับ วันนี้ add ไลน์ได้นะครับ หรือสแกน QR Code ก็ได้นะครับ แล้วก็มี ID Line ด้วยนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับพี่
เริ่มต้นที่ 50 บาท งานห่อตุ้มค่ะ
ขอตู้50 บาทครับ
เหมา 80 บาทเหมือนเดิมค่ะ ส่งปน EMS ค่ะ ไม่มีปลายทางนะคะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นงานกระถางนะครับ ส่งค่าส่งเหมาๆนะครับ 80 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รับไปขายนะครับ ก็มาซื้อที่สวนได้เลย มารับหน้าสวนได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ รับหน้าสวนได้ค่ะ
ครับสวนตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับยังไงก็โทรติดต่อก่อนเข้ามานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยู่ตำบลสุรนารีค่ะ
ครับ ไม่ไกลนะครับ มาไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะ
ง่ายๆ เพราะลูกค้ามาซื้อไปขายเยอะเลยเนาะพี่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ เยอะค่ะ
เพราะว่าเราทำราคาส่งกันนะครับ
ค่ะ
มาพบกับต้นไหนก่อนดีครับ
เอา
เอาด้านในก่อนนะพี่
ด้านในก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเราเปิดตัวด้วย
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่อยากนำเสนอมากๆตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ กิจศรีชาติค่ะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วค่ะ กัดสีสวยแล้ว
สวยนะครับเป็นเขาเรียกบอนแบบนี้บอนอะไรครับพี่
ใช่ค่ะ ใบไผ่ใบหอกค่ะ
ครับใบหอกใบไผ่
อันนี้เป็นใบยาว
ครับ
กิจศรีชาติจะ ก้านดำค่ะ มีสะพานข้างหน้า เนี่ย
อาจจะเริ่มมืดนิดนึงนะครับพอดีค่ำแล้ว
ค่ะ อ๋อ <laughs> เปิดไฟ
ได้อยู่ครับพี่เดี๋ยวผมเปิดแฟลชช่วยอยู่ครับ
ได้ไหม โอเค
ตัวนี้ยกขึ้นมาโชว์ได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณโกศลยกมาให้
ครับ 6 นิ้วไซส์ใหญ่ๆเลยนะพี่ใหญ่มาก
กระถาง6 นิ้ว ขัดสีแล้วสวยค่ะ ค่ะใบยิ่ง ถ้าแก่เต็มที่แล้วใบจะยาวมาก ค่ะเป็นใบยาวๆ อันนี้ส่งงานกระถางที่350 บาท
350 บาทนะครับ
ค่ะ
ไม้ตัวใหม่อยู่นะครับไม้ยังมีราคาอยู่
ค่ะใช่ค่ะ 350
อันนี้มีส่งหอตุ้มไหมครับพี่
ถ้าห่อตุ้ม ก็เท่าไหร่250ค่ะ ห่อตุ้ม250
แล้วก็ตัวนี้ปล่อยไหมครับอย่างนี้ อันนี้หางหง
อ๋อหางหงส์ใช่หางหงส์สวยมาก หางหงส์ ให้ราคาเบาๆไปเลยเนาะ150 บาท
สวยนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะสวย นี่ค่ะชอบหางหงส์ ส่งงานกระถาง150 บาทค่ะ หางหงส์ มีอยู่3-4กระถาง
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไลน์มาค้าไลน์ได้นะครับ
ได้ค่ะต้นนี้ก็สวยใบยาว
หรือใครอยากได้ต้นอย่างนี้ก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยนะครับ
3-4 กระถาง
โอเคแล้วก็
ลายสวยๆแล้วก็จะมีข้างในจะเป็นหลวงพ่อสมบูรณ์ค่ะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะกระถาง4 นิ้ว หลวงพ่อสมบูรณ์เขาขายกันเท่าไหร่เนาะ4 นิ้ว150 บาทค่ะ
ครับ150 บาทนะครับไฟสวยๆ
ค่ะส่งงานกระถาง ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เรืองพระนารายณ์ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเรืองใบยาว80 บาท งานกระถาง
4 นิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ4 นิ้ว80 บาท ต้นนี้จะมีอีกต้นหนึ่งพี่ภพลำพา
ตัวไหนครับพี่
อัน
อันนี้เหรอครับ
คุณโกศลมายกให้ได้ไหม พิภพลำพาแป๊บหนึ่ง อยู่ในตู้ยากหน่อย โอเค
มันคล้ายๆกันเนาะพี่กับต้นครับ
คล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะต่างกันที่พิภพลำพาจะมีหูใต้ใบ
อ๋อนี่นะครับ
ค่ะก้านดำไม่มีสะพาน ค่ะ พิภพลำพาพิภพลำพางานกระถางที่350 350นี้รวมส่งเลยไหมเนาะ เฉพาะหรือเราจะงง
เราจะแยกดีกว่าครับเดี๋ยวให้ลูกค้าทักมาดีกว่า
เหรอ โอเคได้
เดี๋ยวจะงงเนาะ
นะ
ครับ
ได้ค่ะ350 บาทค่ะ
ใครอยากได้ก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะ ค่ะ
แม่ค้าใจดีนะครับ
ค่ะ <chuckles> โอเคแล้วก็
เราไปต่อกันที่งานนอกตู้เนาะพี่
ค่ะตัวนี้ ต้นนี้เป็นอุสามณีแผง
อันนี้สวยมาก
อันนี้ไว้นอกตู้100%เลยค่ะสวยมาก
สวยมากครับ
มีกระถางใหญ่อยู่3ต้น ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้กระถางใหญ่390บาท ค่ะ ถ้าให้ส่งห่อตุ้มก็290ส่งตุ้มแต่อยากให้ไปงานกระถางเนาะเสียดายฟอร์ม
กระถางใหญ่มากเลยนะครับ
<laughs> แต่กระถางใหญ่มากเลย
กระถางไซส์8 นิ้วนะครับ
อุ้ยหนักหนักหนัก
หนักหนักครับ
หนักหนักไปไม่ได้
2 กิโล
ใช่ค่ะ หนัก
ต้องลดกระถางนะครับที่ต้องเป็นกระถางไซส์6
ต้นนู้นก็สวย อ๋อเหรอใช่ไหม
ใช่ถ้าลูกค้าจะเอางานกระถางนะครับ
อืมต้องลดใช่ใช่ต้องลดลงมาค่ะ
ครับ
ได้300เท่าไหร่ดีเมื่อกี้
350
350
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นงานห่อตุ้มก็250บาท ค่ะ
อันนี้แม่มีลูก
อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ซันเซ็ตค่ะ
สวยมากครับ
ค่ะ ซันเซ็ตซันเซ็ตที่บ้านหน้าแบบเข้มมากค่ะแล้วใจสีส้มๆกำลังมีดอกมีลูกแบ่งค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ซันเซ็ต
ใช่ค่ะ
มีกี่ต้นครับมี
มีอยู่
สองไหมครับ
สี่ต้น
สี่ต้นนี่ครับ สีสวยมากนะครับ
ค่ะหนึ่งสองสามสี่ฝั่งนู้นค่ะโอเคใช่ค่ะ
อันนี้เลยใช่ไหมครับ
ต้นละ350ค่ะ ซันเซ็ตที่ขายได้มีอยู่สี่ต้น
350
หัวพอดเลยอะค่ะ
มีแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแรก
สวยงามมากครับ
350ค่ะ
อ๋อคำหลวงครับ
ข้างในหอคำหลวงต้นแม่อยู่ไหนนะ
ตัวไหนครับพี่อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่แดงๆ
ก็ตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ หอคำหลวง มีอยู่ห้าต้น
ครับ
เท่าไหร่150 150ค่ะให้ถูกๆค่ะ
ถูกมากครับ
ค่ะราคาแบ่งปันค่ะ
สวยๆเลยนะครับ
มีบับเบิ้ลบีอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อบับเบิลบี
บับเบิ้ลบีนะครับตัวไหนครับพี่
อ๋อออปติมัสค่ะออปติมัส
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่เหลืองๆออปติมัสใช่ค่ะออปติมัส
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ออปติมัส200ค่ะ
200 บาทนะครับ
เหลืองๆต้นนั้นอะไรศิลาหรือออปติมัส
ปัจจุบัน
อันนี้ก็ออปติมัสใช่ไหม
อ๋อมี ออปติมัสใช่ค่ะ200เท่ากัน ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นศิลาแต่ว่ายังเล็กเกินไปไหม เนาะยังขายไม่ได้เนาะเขายังเล็กอยู่
แล้วก็อันนี้ขายไหมครับตัวนี้สวยมาก
อันนี้ขายค่ะ ค่ะเลกาซี่ เลกาซี่250 บาท
250 บาทสวยมากครับ
งานกระถางนะคะ สวยค่ะ
ใบเต็ม ใบดก ไม่ทิ้งเลย
ค่ะ งานกระถาง
ดกเลย
อ๋อตัวนี้นะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เทวา
เทวีสุริยา
เทวีสุริยาสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ150 บาท
อันนี้แหละครับเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ150 บาทไซส์เล็ก
150 บาทนะครับ
เรามีไซส์ใหญ่
ไม่ มี อันนั้นก็แต่ตั้งถาด
เทวีสุริยา โตขึ้นสวยมาก
Add ไลน์มาดูต้นแม่ได้นะพี่
ค่ะเดี๋ยวไปยกมาให้ดูค่ะ
แล้วก็ต่อไปครับ
แล้วก็อันนี้คือ โชคล่ำซำ
อ๋อที่เรา
ที่เราดูต้นแม่
ถ่ายครับ EP ที่แล้วนะครับ
ใน EP แรกใช่ค่ะ
สีพาเทลนะครับ
ใช่อันนี้ให้เบาๆไปเลยค่ะ แบบเบามาก80 บาท
ถูกมาก
<laughs> ถูกมากใช่ค่ะ
<laughs> คิดว่าจะขายหลักร้อยนะครับตอนแรกหลักสิบเลยนะครับ
ไป แบ่งกันไปค่ะแบ่งกันไปเลี้ยง80 บาท แม่ค้าจะได้มีตู้เพิ่ม80 บาท
แล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับปล่อยไหมครับตัวนี้
อันนั้นอะไรนะของ
F
อ๋อยังค่ะยังมีต้นใหญ่ค่ะ อันนี้
อ๋อตัวนี้เป็นไม้ทับเองใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้ต้นเล็ก อ๋อนี่
นะครับ
ตัวอย่าง
ชื่ออะไรนะครับเทวีสุริยา
เทวีสุริยาแต่อันนี้เขาจะเป็น
สวยมาก
มีหน้าสีแดงไหมคะต้นแม่ที่อยู่ในตู้ อ๋ออากาศใช่ไหม <laughs> เนี่ยเนาะตอนเล็กๆเขาก็จะประมาณคล้ายๆกันอันนี้เขาน่าจะแผงเป็นด้วยอากาศอะค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นสีเหลืองๆ
ช่วงหน้าหนาว
ช่วงหน้าหนาวใช่
เฉยๆนะพี่
เขาจะเหลืองๆแต่ต้นนี้น่าจะแผงเหลืองต้นนี้ขายไหม
<laughs> เผื่อลูกค้าอยากได้ขายเท่าไหร่ครับ
ยกมาแล้ว อ๋อมีเดี๋ยวเราค่อยไปดูในตู้นู้น
ครับ
เนาะอีกแป๊บนึง ค่ะแล้วก็จะมี อันนั้น มีเจ้าสาวป้ายเขียว
ตัวไหนนะครับ
ข้างในอะค่ะเจ้าสาวป้ายเขียวต้นละ 80 บาท
นี่นะครับ 80 บาทครับ
สองต้น150เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จะมีเศรษฐีเงินล้านปราสาททองด่าง
ครับ
80 บาทเหมือนกันค่ะ
ถางไซส์4 นิ้วนะครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะสี่นิ้วงานกระถาง
ตัวนี้ก็สวยเนาะพี่อะไร
แล้ว ต้นนี้คือราศีมีน
สีมีน
ราศีมีนเขายังแรงอยู่ต้นละ100 บาท
100 บาท
ใช่ค่ะ
ไม่แรงนะครับราคาเบามาก
<laughs> จริงๆเขาขายแพงกว่านี้กัน
มีทั้งหมด3ต้นนะครับ
มีเยอะค่ะฝั่งนู้นมีเยอะ
ครับ100 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อโชคลำซำอันนี้มีอีก
นี่นะครับไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เล็กลงมาหน่อย ไซส์เล็กลงมาหน่อยให้เท่าไหร่ ไซส์เล็กให้70 บาทก็ได้ค่ะ
ครับ
เนาะ
อาจจะใช้เม็ดชีนหนึ่ง
อ๋อ The Time Machine
250
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้สวยนะครับ
The Time Machine
ใช้ 250
250 บาท
250 บาทนะครับ
ลูกไม้ 17ขายไหม
อันนี้ใช่ไหมครับ
เท่ากัน
ใช่ค่ะ250ต้นแม่ยกให้ดูได้ไหม
เฮ้ยสวยจังเลยครับ
อ๋อเอาไปไว้นู่นละ
อันนี้ก็ขาย
อันนี้ก็ขายค่ะ250ไม้มีดแรก
ลูกไม้
ลูกไม้17
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
คัดลายได้นะครับสวยๆเลย
คัดลายได้แม่เขาสวยมากแต่พอดีเขาอยู่ตู้ใหญ่ เหมือนกันค่ะลายอันนู้นก็ต้นเล็กนู้นก็ ชนิดเดียวกัน
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวมีแบ่งอยู่3ต้นศิลาหุ้มทองเหลือง
อ่า
ศิลาเหลือง
โอ้ยตัวนี้ยังแรงอยู่นะพี่อันนี้สวยมาก
แล้วมีแบ่งอยู่3ต้น
มีลูกเหรออยู่ตรงไหน อ๋อ เราจะไปทันไหม
เสียดายค่ำแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวไปดูก็ได้ค่ะแป๊บนึง
ครับ ครับไป
ยา
ต่อไปนะครับมาอีกตู้หนึ่งนะครับ เทวีสุริยานะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับสวยๆเลย มีปล่อยตัวไหนบ้างครับพี่ตู้นี้
ทั้งหมดนี้เลยค่ะเทวีสุริยา350 บาท
350
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ค่ะ
ครับ
โอ้ยเป็นกอเลย <laughs> เนี่ยค่ะ350 บาท ไซส์แม่พันธุ์แล้ว
กระถางไซส์6นะครับคุ้มมากๆนะครับ
ใช่ค่ะไซส์6 ส่งงานกระถางค่ะ ส่งงานกระถาง แล้วก็จะมี350มีอยู่2ต้น นี่ค่ะโอ้สวยมาก ต้นใหญ่แล้วก็ย่อมลงมาหน่อยแม่ค้าก็มาดูพร้อมกัน เออยกให้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่ออะไร เทวีสุริยาเหมือนกันหน้าแดงหน้าเหมือนต้นกระถางสี่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เหมือนกัน
อันนี้250 บาท งานกระถาง มีอยู่ หนึ่งสอง สามสี่สี่ต้นค่ะหนึ่งสองค่ะ
นี่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ มีสี่ต้น อันนี้ก็ใช่แต่ว่าเขาใส่กระถางแปดไว้แล้วไปไม่ได้ อันนี้ก็ใช่อะค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ในกระถางแปด
ลดได้ไหมพี่ลดกระถาง6ได้ไหมครับ
ลดถ้าลูกค้าอยากได้ใช่ไหม
ครับ
เนาะถ้าจริงๆเขามีหัวแล้วถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสว่า ลดแล้วใบเหี่ยวใบเฉาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า กลัวว่าเวลาส่งถึงลูกค้าแล้วด้วยอากาศหรือด้วยขนส่งที่โยนไปโยนมากลัวเขาจะเฉา
ครับ
แต่เขามีหัวแล้วไม่เป็นไรอ่ะอันนี้มีอยู่เป็นกอเลย3 4 5ต้น เนี่ยค่ะ กอนี้ขอเท่าไหร่กอนี้390ค่ะ
390 บาทนะครับ
ค่ะ กอนี้ โอเค แล้วก็
ถ้าอยากส่งห่อตุ้มหรือส่งทั้งกระถางก็แจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับ
ค่ะ
ราคาต่างกันครับ
ค่ะลูกไม้นี่ขายไหม ฮะ <laughs> เอา
ขายเลยครับเต็มตู้เลย
ให้ชม ให้ พ่อค้า
จีน
พ่อค้าหวง <laughs> เนี่ยค่ะ
โหเยอะมากครับ
ลูกไม้ใบกลม
เอาไว้ให้จีน
<laughs>
มีด้วยข้างหลังด้วย
ลูกค้า
อันนี้ส่งจีนใช่ไหมครับ
อ๋อ วอร์มไม้เอาไว้อะค่ะ
ฟอร์ไม้ไว้ให้จีน
อ๋อนี่นะครับ สวยมาก อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เป็นไม้ของที่สวนค่ะตั้งชื่อลอยๆว่าโอลีฟ
โอลีฟนะครับ
ค่ะโอลีฟ ชื่อ ลอยๆอันนี้ให้ชมก่อน
สวยมากครับ
กำลังฟอร์มอยู่อะค่ะ
นี่นะครับ
อือฮึ
อลังการงานสร้างนะครับ สีหวานมากเนาะพี่
ใช่ค่ะสีหวานหวาน
เฮ้ยทำไมสวยจังเลย
สวยใช่ อันนู้นเป็นไม้จอมที่เราผ่าเนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะเป็นไม้จอม
ไม่ต้อง ครับ
แล้วใบก็แข็งอยู่นะครับ
ค่ะ
ใบแข็งนะครับ
ก้านดำเลี้ยงนอกตู้ได้ ค่ะ
ขนาดถ่ายตอนกลางคืนนี่ก็ยังสวยเนาะพี่ ถ้าตอนกลางวันไม่อยากจะคิดเลยสวยมากนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ มาต่อกันที่ตู้หนึ่งนะครับ ที่เกริ่นไว้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปก็คือศิลาอะไรนะพี่ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ
ศิลาแผงค่ะ แผงเหลืองป้าย
มีสองต้น
มีแบ่ง2ต้นนะพี่
จริงๆมีเยอะค่ะแต่ว่าแบ่งไปหมด เหลืออยู่แค่สองต้น
นี่ยังเป็นไม้แลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้นละเท่าไหร่ดีครับ
แบ่งเท่าไหร่เบาๆ ต้นละ500โอเคได้
ราคาเบาๆนะครับ
ค่ะ
500 บาทนะครับ
ค่ะต้นเล็กนั้น ต้นเล็กนั้น400ก็พอค่ะย่อมลงมาหน่อย
ตัวนี้เล็กลงมาหน่อย 400 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามีรอดแน่ๆค่ะมีอยู่สี่ใบ ค่ะ ส่วนตัวอื่นก็จะมีหอคำหลวง
อันนี้ศิลาเพชรแข็ง
อันไหนครับ อันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะศิลาเพชรอ๋อเนี่ยค่ะ
เฮ้ยทำไมสวยจังเลยพี่
ใช่ยังไม่ปล่อยค่ะให้แบบให้ดูก่อน
ให้ชมก่อนนะครับสวยมากนะครับ
ให้ชมก่อน ทำได้อยู่ห้ากระถาง
แปลกมากครับ นี่นะครับ
ใช่
แข็งจัด
ถ้าไม่แผงก็คือแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือแผงใบยาว
ครับ
ต้นแม่เขาจะมีขาวเข้ามาที่ใบด้วยค่ะแต่ว่าลูกยังไม่เห็นขาว อันนี้หอคำหลวงที่เราขายกันเท่าไหร่นะ150มีหลายต้นอยู่ค่ะ
นี่นะครับ
ใช่
มีจำนวนนะครับ
มีจำนวนหอคำหลวง แล้วก็มีอะไรนะต้นนั้นป้ายๆเขาเรียกอะไรอะบัวสวรรค์50
บัวสวรรค์
บาท ป้ายๆถ้าสนใจ เจ้าสาวตรงนี้ก็มีค่ะ80 บาท แล้วก็ปูหินเผื่อใครสนใจ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปูหินขาย100ค่ะ
100 บาทนะครับอันนี้คืออะไรครับพี่
ใช่ค่ะ กัดสีแล้วสวย อันนั้นคือชมพูทวีปแผง
อุ้ยอันนี้ก็แปลกอีกแล้ว
<laughs>
ปล่อยไหมครับตอนนี้
ยังค่ะ
ยังไม่ปล่อยนะครับ
ยังไม่ปล่อยชมพูทวีปแผง
ไม้กัดสี
เขาจะกัดสีชมพูทั้งใบสวยมาก
อุ้ยน่าติดตามมาก
แม่เขาอยู่ไหน แม่เขาอยู่ไหน แม่จำไม่ได้แล้วอยู่ตู้
แม่อยู่ต้น อยู่กัตศิลา
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาดูแม่ค่ะ
ครับอันนี้อะไรเนี่ยพี่เหลือง
อันนั้นเป็นไม้เหลือง ชื่ออะไรนะคะ
เหลืองกันตนา
เหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลืองมณี
อ๋อเหลืองมณีรัตน์ใช่ใช่ต้นนี้เหลืองมณีนะเหลืองมณีรัตน์สวยค่ะ
รัตน์ สวยมากครับ
ต้นนี้ขายต้น150 บาท
ครับ150 บาท
หายากค่ะเหลืองมณีรัตน์เศรษฐีเงินล้านปราสาททองด่างเราขายกัน80 บาทเนาะ
ครับนี่นะครับ
ค่ะมีหลายต้น แล้วก็ปราสาททอง50 บาท เนี่ยค่ะมีอยู่สองสามต้น
ไม่ด่าง
ตัวนี้คือเม็ด
ปราสาททองแต่ว่าสีชมพูไอยสีส้มเข้มเลย
นี่นะครับ
ใช่ค่ะปราสาททอง 50 บาท
50 บาทนะครับถ้าด่างก็คือ
80 บาท
80 บาทนะครับ
ค่ะเศรษฐีเงินล้านด่างสวย อันนั้นราศีมีนค่ะ ราศีมีนมีต้นใหญ่ๆเมื่อกี้เราขายกัน100นะกระถางสี่ กระถาง ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย150 บาท
นี่นะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นขุมทอง
นี่สวยมากนะครับอุ้ยสวยจังเลย
ค่ะ ขุมทองหน้าแบบ สีจริงแบบเข้มมาก
สวยมากนะครับขนาดถ่ายตอนมืดๆนะครับมีไฟยังสวยขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะสีจริงแบบ
150
เข้มมาก ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
150 บาท
150 บาทนะครับ
ไซส์เล็ก 100 บาทไซส์เล็กฝั่งโน้นนะคะ
นี่นะครับ100 บาทไซส์เล็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ
ค่ะแล้ว
เสริมมงคลใบมัน
อันนี้ใช่ไหมครับ
เสริมมงคล150 บาท
ชื่อดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เสริมมงคลใบมัน
ใบมันวาวเลยค่ะ
มันโดยธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็เกาะเกร็ด
กอเกตนะครับ
150
ค่ะ
ไม้สุดฮิตนะครับ
ค่ะ
หน้าเหลืองสวยมากนะครับ
หน้าสวยค่ะหน้าแบบหน้าเข้มขอบแดงเกาะเกร็ด ตู้นี้ก็จะมีเจ้าสาว เจ้าสาวป้ายเขียว แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไม้ยังเล็กๆอยู่
ครับ
มีอะไรนะเก้าทับนะคะยังเล็กๆอยู่ ยังไปไม่ได้เดี๋ยวไว้โตหน่อย หรือถ้าใครสนใจก็50 บาท
ครับ
ค่ะ
ในราคาเบาๆนะครับก็นี่ครับต้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือถ้าลูกค้ามีตู้ค่ะก็คือรอดยังไงเขาก็รอด อ้าวเหรอสาวคลองหลวงอ๋อ
ไปฝั่งนี้นะครับ
ให้ชมให้ชม
โอ้สวยมากครับ
ไม้ชมพู อันนี้มีหัวแล้วค่ะ
อันนี้อ๋อกระถางไซส์4 นิ้วนะครับนี่นะครับ
ไซส์4 นิ้วแต่ว่าเขาเป็นพุ่มเป็นกอสวยมาก นะคะ
เขาเหมือนไม่ค่อยทิ้งใบนะพี่
ใช่ค่ะสวย
ที่สวยทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะ สวยทุกต้น
ต้นละเท่าไหร่ดีครับ
ขายต้นเท่าไหร่80 บาท
80 บาทราคาเบา
สองต้น 150ใช่ค่ะราคาเบาๆ อันนี้ที่บอกว่าเรามีเยอะราศีมีน ค่ะ
ๆมีเยอะจริงนะครับแล้วก็หน้าแดงหน้าเหลืองหน้าอะไรมีทุกหน้าเลย
ใช่ค่ะสวยอันนู้นแผงเผื่อลูกค้าสนใจใช่
นี่
เขาจะเป็นแผงเขียวเหลือง ราศีมีนกระถาง4เราขายอยู่100
ครับ
ค่ะต้นไซส์ใหญ่ขาย150
ครับผมแล้วก็
ค่ะราคาเบา
มีอีกไหมครับ
ๆน่าจะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ
<chuckles> มืดแล้ว
วันนี้ก็มืดแล้วเนาะยังไงก็ใครท่านใดดูไม่ชัดก็
ค่ะใช่
add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้ ตัวไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับมีจำนวนด้วยนะครับมีราคาส่งนะครับราคาแบ่งปันราคาเบาๆด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ